สูงวัยละ
อ๋อ
นะคะจากวัยทองก็มาสูงวัยละ
กลุ่มที่4แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะมีโรค NCD
ค่ะ
คุมด้วยยา
ค่ะ
แล้วก็จะแถมมีอาการปวดเมื่อยต่างๆตามข้ออะไรทั้งหลายเนี่ยจะเห็นได้เยอะเลยทีเดียวนะคะในกลุ่มตรงนี้นะคะคือดูทั่วไปเนี่ยโอเคยังพอลันลาได้บ้างแต่อาจจะไม่อึดอดทนเท่ากับตอนหนุ่มสาว
ค่ะ คำว่าสูงวัยนี่ตัดที่อายุเท่าไหร่คะ
เนาะ 60โดยเฉลี่ยก็คือจะ60ไปเนาะตรวจเลือดทีไรก็ยังเจอพวกนี้อยู่
อืม ค่ะ
คุมด้วยยาปวดเมื่อยบ้างไม่มากเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
ใช้ได้นะคะ แล้วก็บางรายเนี่ยอาจจะเริ่มมีปัญหาละพอสูงวัยไปเยอะๆอาจจะเริ่มมีปัญหาแบบนี้น้ำหนักเริ่มลดเริ่มกินอาหารไม่อร่อย
อ๋อ
นะคะหรือว่าระบบการย่อยอาหารมันเริ่มไม่ดี
ค่ะ
ก็จะเบื่อที่จะกินอาหารเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มมีความวิตกกังวลกลัวจะเป็นโรคโน้นโรคนี้กลัวฉันจะเป็นมะเร็งไหมฉันอายุเยอะแล้ว
อืม
สมองเสื่อมไหมนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็มีผู้บริโภคของเราท่านหนึ่ง เนาะถ้าอูจำไม่ผิดเราเคยคุยกับอูแล้วทีหนึ่งเนาะ ท่านเนี่ยสนใจแล้วก็ลองใช้เองเลยอายุ 72 ปี
คุณ ผู้ชายใช่ไหมคะ
ผู้หญิงค่ะผู้หญิงแต่ว่าเราไม่โชว์ชื่อเนาะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะอายุ 72 ปีท่านมาด้วยปัญหาเมื่อกี้เนี่ยค่ะเบื่ออาหาร
อื มอืม
นะคะแล้วคุณแม่เป็นอัลไซเมอร์ก็เลยกลัวว่าตัวเองจะเป็นเพราะอัลไซเมอร์นี่มาทางกรรมพันธุ์ได้
ค่ะ
เนาะ ก็เห็นวัฒนชีวาประชาสัมพันธ์อยู่ในเพจเนี่ยค่ะ
ก็เลยมา
ออเดอร์ให้ตัวเองเลย
อืม
แล้วก็ตั้งใจรับประทานต่อเนื่องเลยนะคะ4แคปซูล1ปี แล้วก็เพิ่งจะมาบอกเราว่าเนี่ยไปตรวจวัดเทโลเมียร์เมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
เพราะเรามีโปรโมชั่นพิเศษตอนนั้นเราลดราคา 50% ท่านก็เลยได้ไปตรวจนะคะ
อืม วัดออกมา
วัดออกมาความยาวเทโลเมียร์อยู่ที่ 6,209 base pair
ค่ะ
แต่ไม่มีข้อมูลก่อนหน้านี้เนาะก่อนหน้าเก็บไม่มีนะคะท่านก็ตั้งใจทานสม่ำเสมอก็จัดอยู่ในกลุ่ม
อ๋อ
normal
อืม
ความยาวปกติ
ค่ะ
อยู่ระดับที่ 58 ดีที่สุดคือ
ค่ะ
100 คนนี้คือ
อืม
99 นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าก็โอเคเนาะ
<laughs>
แต่ทีนี้พอมาดูร่างกายเทียบกับอายุจริง
ค่ะ
ตามวันเดือนปีเกิด 72 ปี
อ่า
แต่อายุร่างกายท่านตอนนี้อยู่ที่ 62 ปี
อันเนี้ยค่ะ estimated biological age
ถูกต้อง
คืออายุเซลล์อ่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ได้โทรศัพท์คุยกับท่านเองเนี่ยนะท่านก็ happy มากแล้วก็ตั้งใจจะทานต่อเนื่องระยะยาวอาจารย์บอกก็เดี๋ยวปีหน้าค่อยมาตรวจอีกทีนึงก็ได้นะคะเพราะตอนนี้ก็
อืม ค่ะ อันนี้
happy ละ
ท่านผู้ชมคะสิ่งหนึ่งที่บอกให้รู้คือ
ค่ะ
นวัตกรรมวัฒนชีวาก็ไม่ได้มหัศจรรย์หรอกนะแต่เป็นวิทยาศาสตร์ที่ทำให้เซลล์เนี่ยมันแข็งแรงขึ้นได้ด้วยการไป
อือหือ
ทำให้ความยาวเทโลเมียร์เนี่ยหดสั้นน้อยลงหรือเพิ่มมัน
ค่ะใช่ ค่ะ
ผลพวงที่ได้ก็คือทำให้เซลล์มันแข็งแรงขึ้น
ค่ะฮะ
พอคำนวณออกมาเป็นอายุเซลล์
ค่ะ
อายุเซลล์น้อยลงก็คือมีความสุขขึ้นเพราะมันแข็งแรง
อือหือ อือหือค่ะ
ต่อให้คุณอายุ 70 80แต่ถ้าคุณแข็งแรงประหนึ่งคนอายุแค่60
ค่ะ
มันก็มหัศจรรย์นะอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะระหว่างนี้แอดมินเตรียมคำถามให้อาจารย์ได้เลยเนาะเพราะวันนี้เห็นมีคำถามมาหลายแพลตฟอร์มเหมือนกันนะคะ
เหรอคะมีคำถามเข้ามาเหรอคะ
ค่ะแต่เดี๋ยวเราไปต่อกันนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นก็โอเค นะสูงวัยอย่างเมื่อกี้นี้ยังรับประทานอาหารน้อยๆหรืออะไรอย่างนี้ลองใช้ตัวนี้ดูปรากฏของท่านเมื่อกี้ที่อายุ 72 ปีก็ทำให้ความอยากอาหารท่านดีขึ้น
ค่ะ
น้ำหนักตัวก็กลับมาปกติดีทุกอย่าง